สโมสรฮุนไดพิจารณาเกี่ยวกับอิทธิพลของวิภาวีที่มีต่อทีมฮุนไดทำไมถึงมีมากถึงขนาดนั้นจนทำให้ทีมระส่ำระสายต่อไปนี้โค้ชคังจะได้อยู่ที่สโมสรฮุนไดหรือไม่ผู้บริหารระดับสูงของฮุนไดกำลังพิจารณา สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับคลิปนี้พ่อใหญ่โนดนำเอาเรื่องของทีมฮุนไดมาเล่าสู่กันฟังครับเอฟเฟกต์หลังจากนี้ After Shock หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับทีมฮุนไดก็ได้ข่าวมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับสื่อเกาหลีเขาก็รายงานออกมาเขาบอกว่าฮุนไดตกรอบแพ้ชองควันชัง 3-1 ในรอบ 3 สุดท้ายของการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟ ดนราม 2024-25 ที่ซูวอนวันที่ 29 นับตั้งแต่ฮุนไดประสบความสำเร็จครองแชมป์บูรณาการอย่างท่วมท้นในฤดูกาลที่แล้วผลงานนี้ทำให้ผิดหวังไม่สามารถเข้าไปในรอบชิงแชมป์ได้ครับการแข่งขันในรอบเพลย์ออฟกลายมาเป็นเรื่องช็อกแฟนๆเป็นอย่างมากนอกจากนี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลผู้เชี่ยวชาญทุกคนก็ได้เพิ่มความคาดหวังจนถึงจุดเลือกฮุนไดที่ได้รับรางวัลเบอร์หนึ่งอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้มักจะมีการพูดถึงเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของทีมและผู้เล่นหลักของทีม ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนที่ฤดูกาลจะเริ่มต้นขึ้นฮุนไดเขาบอกว่าได้รักษาสมาชิกส่วนใหญ่ของทีมจากฤดูกาลที่แล้วเอาไว้อย่างสมบูรณ์ และทะเยอทะยานอย่างกล้าหาญที่จะท้าทายเพื่อรักษาแชมป์ และทำแชมป์ติดต่อกัน2สมัย เส้นกึ่งกลางที่ความมั่นคงของหยางฮโยจินกับลีดาฮยอน รายชื่อผู้เล่นที่ประกอบไปด้วยผู้เล่นทีมชาติเช่นคิมดาอินคิมยอนยองโกเยริมเซ็นสัญญากับผู้เล่นต่างชาติอย่างเช่นวิภาวีและโมมา ได้สำเร็จอีกครั้งด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีการประเมินว่าไม่มีจุดอ่อนในทีมเนื่องจากว่าเอเย่นอิสระที่เหลืออยู่ของจองจียุนและนายอนชู อย่างไรก็ตามเมื่อฤดูกาลจริงเริ่มต้นขึ้น ฮุนไดกลับพบกับช่วงขาขึ้นและขาลงอย่างที่ไม่คาดคิดพูดง่ายๆแกว่งนั่นแหละนะครับ และการเล่นที่ห่วยแตกตั้งแต่เปิดเกมในสนาม โดยโชว์ฟอร์มที่ไม่แน่นอนจนถึงขั้นต้องสงสัยว่านี่คือทีมชิงชนะเลิศปีที่แล้วจริงหรือ แพ้ให้กับ AI Pepper ซึ่งได้รับการประเมินว่าเป็นทีมที่ต่ำที่สุดในลีก ท้ายที่สุดจุดอ่อนก็ปรากฏให้เห็นในเกมแรก ต่อเนื่องตลอดครึ่งหลังฤดูกาลและไม่ฟื้นตัวในรอบเพลย์ออฟ ส่วนคำถามที่ว่าทำไมถึงมาถึงจุดนี้ได้ เขาบอกว่ามีหลายปัจจัยหลายประการ เช่นความล้มเหลวของผู้เล่นตัวจริงในการจัดการความแข็งแกร่ง นี่มันเป็นแต่สร้างไก่ซุปหมูนี่ฮอดใช้ละข่อยหวานเนี่ย ว่าง่อยอยู่โอ่งน้ำละขันเอิ้นข่อยว่าไก่ปลาแม่ จะเป็นตาหน่าย ฮอดใช้ละบาดนี่ เอ้านี่ครับ เช่นความล้มเหลวของผู้เล่นตัวจริงในการจัดความแข็งแกร่งทางร่างกาย อาการบาดเจ็บของวิภาวีขาดกลยุทธ์ในการแก้ไขสถานการณ์ของโค้ชคังโซฮยอง และที่สำคัญก็มีการวิเคราะห์มากมายซึ่งโดยรวมแล้วบอกว่าขวัญกำลังใจของทีมลดลงอย่างชัดเจน ขณะที่ฤดูกาลใกล้จะสิ้นสุดลงก็ดูเหมือนนักเตะทุกคนจะแสดงความเหนื่อยล้าออกมา ไม่สามารถที่จะป้องกันแชมป์ได้ทั้งเกมรุกเกมรับก็สเปะสปะ เกมรอบเพลย์ออฟนัดที่ 3 จัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 เป็นเหมือนคำขาดสำหรับฮุนได เป็นสถานการณ์ที่เขาจะต้องชนะในเกมที่ 3 ให้ได้ เพื่อผ่านเข้าไปรอบแชมเปี้ยนชิพ ขณะที่ชองคอนชังเรสปาร์คเสียริเบโรตัวจริงไปนกรันได้รับบาดเจ็บกลางสนามของฮุนไดความล้มเหลวในการที่จะสร้างแนวรับอันแข็งแกร่งจากนกรันนี่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง จุดอ่อนของฝ่ายตรงข้ามและแพ้เซตอย่างยับเยินโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ที่สำคัญพังทลายลง 1-3 สาเหตุที่ฮุนไดล้มเหลวสามารถสรุปได้2ข้อ2ปัจจัยหลักเขาบอกว่าประการแรก พลังการโจมตีของผู้เล่นฝั่งซ้ายและกลางลดลงอย่างรวดเร็ว และประการที่2การทำงานเป็นทีมระหว่างเซตเตอร์คิมดาอินและตัวรุกไม่ดีเลย มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าโค้ชคังโซฮยอง ไม่ได้คิดหามาตรการตอบโต้ใดๆทั้งสิ้นแม้จะมีเวลาเหลือเฟือที่จะปรับเปลี่ยนในเรื่องนี้ ในโลกของวอลเลย์บอลมีข่าวลือออกมาว่าผู้นำทีมฮุนไดกำลังผิดหวังมากกับการ เล่นในคราวนี้และกำลังพิจารณาเปลี่ยนโค้ชและทีมงานผู้ฝึกสอนและผู้เล่นบางคน ว่ากันว่านี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือเท่านั้น แต่ก็จริงจังพอสมควรต้องหารือถึงความเป็นไปได้โดยเฉพาะจากมุมมองของสโมสร พวกเขาคิดว่าพวกเขาสามารถรักษาพละกำลังจากฤดูกาลที่แล้วเอาไว้ได้ตามที่เป็นอยู่ และความมุ่งหวังที่จะคว้าแชมป์เป็นสมัยที่2ติดต่อกันก็ต้องเสริมกำลังพิเศษ หลังจากคว้าแชมป์ปีที่แล้วมา แต่หากผลลัพธ์ที่แท้จริงมันคือการตกรอบเพลย์ออฟการรับผิดชอบในระดับใหญ่ก็คือการหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อโค้ชคังโซฮยอง นำทีมคว้าชัยชนะในปีที่แล้วและก็มีการคาดหวังสูงว่าเขาจะนำทีมไปได้อย่างราบรื่นในฤดูกาลนี้เช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาถึงความขึ้นขึ้นลงลงพูดง่ายๆโมเมนตัมมันแกว่งเท่าที่เห็นในฤดูกาลปกติจนไปถึงแมตช์การตัดสินในรอบเพลย์ออฟ ทับซ้อนกับการหายไปของกลยุทธ์และกลวิธี ดูเหมือนว่าจะมีการประเมินว่าภายในจำเป็นจะต้องมีการจัดระบบความเป็นผู้นำที่เข้มข้นมากกว่านี้ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลือว่าสโมสรกำลังเล็งเป้าไปยังผู้เล่นที่มีประสบการณ์บางคน อาจจะถึงการตัดสินใจที่กล้าหาญเช่น การเซ็นสัญญาใหม่หรือการซื้อขาย แน่นอนว่ายังมีการวิเคราะห์ด้วยว่าอาการบาดเจ็บของผู้เล่นโควต้าเอเชียนั่นก็คือวิภาวี มีอิทธิพลอย่างมากมายต่อฮุนได ที่ต้องสั่นคลอนถึงขนาดนี้ วิภาวีเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทเหมือน อันโตรันในการโจมตีของฮุนไดคอนสตรักชั่น และเขาสามารถทำลายการบล็อกของฝ่ายตรงข้ามได้ทุกโอกาส และทำให้เส้นทางของการรุกของทีมมีความหลากหลายมากขึ้น อย่างไรก็ตามพลังรุกของฮุนไดลดลงอย่างชัดเจนเมื่อจะต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะเป็นตัวแปรดังกล่าว หลายๆคนก็ชี้ให้เห็นว่าแชมป์เก่าควรต้องตอบสนองด้วยการจัดระเบียบให้มากกว่านี้หน่อย สมาชิกของพวกเขาผันผวนอย่างมากจากเซตที่1ไปยังอีกเซตหนึ่ง และถึงแม้ว่าพวกเขาจะครอบงำเซตที่1ได้ก็ตาม พวกเขามักจะพังทลายลงอย่างกระทันหันในเซตต่อไป แม้ว่าพลังจะถูกเปิดเผยออกมาอย่างชัดเจนในช่วงท้ายฤดูกาลปกติ ความจริงที่ว่าไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในรอบเพลย์ออฟจึงกลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดขึ้นมาทันที แม้ว่าจะมีการเปิดเผยรายชื่อที่แน่นอน แต่แล้วก็มีข่าวลือแพร่สะพัดออกไปในโลกวอลเลย์บอลว่าเช่นโค้ชไม่ได้ติดต่อกับฮุนไดแล้ว หรือตำนานผู้ที่มีประสบการณ์อันยาวนานในฐานะโค้ชกำลังถูกกล่าวถึงอย่างลับๆ แน่นอนว่านี่ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่มีข่าวลือ แต่ฮุนไดคอนสตรักชั่นกำลังมองหาผู้นำคนใหม่จากศูนย์ เนื่องจากการตัดรอบเพลย์ออฟนี่ค่อนข้างจะน่าเชื่อถือ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความเป็นไปได้ที่จะต่อสัญญากับโค้ชคังโซฮยอง แต่หากการประท้วงของแฟนๆวอลเลย์บอลและความผิดหวังของสโมสรมันเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องของเวลาเท่านั้น ที่ผู้จัดการจะถูกแทนที่ และหากผู้จัดการคนใหม่เสนอเข้ามากลยุทธ์ที่ไม่ธรรมดามากขึ้น และการจัดระบบระเบียบทางกายภาพที่ครอบคลุม สโมสรไม่มีเหตุผลใดที่จะยืนกรานระบบปัจจุบัน สำหรับการเปลี่ยนแปลงโค้ชใหม่ คาดว่าตัวผู้เล่นตัวจริงในสนามจะเคลื่อนไหวมากขึ้นเช่นกัน ในตอนแรกฮุนไดสามารถจับปลาใหญ่ได้เป็นจำนวนมาก และมีการกล่าวกันว่าในฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง อาจพิจารณาถึงความเคลื่อนไหวของผู้เล่นต่างๆรวมถึงการซื้อขายและก็การ ปรับโครงสร้างใหม่ แสวงหาผู้นำคนใหม่การเปลี่ยนแปลงรุ่นใหม่ นั่นก็หมายความว่าผู้เล่นในประเทศบางคน อาจจะมีการปรับเปลี่ยน แฟนๆเริ่มกังวลว่าหยางฮโยจีนกำลังแก่ลงใช่ไหมและโกเยริมกับคิมดาอินก็แสดงขีดจำกัดของตัวเองออกมาชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องทำกับผู้เล่นในประเทศ ที่กำลังฟื้นฟูตัวอย่างช้าๆกับปัญหาบาดเจ็บที่ไม่สามารถบริหารกำลังกายได้ดีอ้าวก็ว่ากันไปละครับหลายสิ่งหลายอย่าง ในฮุนไดก็จะเกิดขึ้นมาก็มีการวิเคราะห์วิจารณ์ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ และผลที่ตามมามันจะรุนแรงขนาดไหนก็ต้องดูกันไปละครับสรุปก็คือว่าฮุนไดจะอยู่ต่อไป กับโค้ชคังโซฮยองไหม หากโค้ชคังก้าวลงจากตำแหน่งหรือทีมประกาศแยกทางมีความเป็นไปได้สูงว่าผู้ฝึกสอนทั้งหมดก็จะถูกแทนที่ด้วยหมายถึงว่าโค้ชต่างๆก็จะออกไปด้วยหลังจากนั้นก็จะดูกันว่ามีองค์ประกอบของผู้เล่นเก่าผู้เล่นต่างชาติบางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงตามที่คิดเอาไว้ไหม โค้ชคนใหม่ต้องการอะไรไม่ว่าจะเป็นฮุนไดจะจบลงในฤดูกาลหรือไม่ในฤดูกาลนี้ความผิดหวัง และความเข้าใจการครอบครองอำนาจแชมป์จะยังอยู่ต่อไปไหมก็ว่ากันไปละนะครับนี่ก็คือการแข่งขันจบลงครับฮุนไดจบในอันดับ 3 เป็นกำลังใจให้กับน้องสองวิภาวีครับมาดูว่าน้องสองวิภาวีจะยังอยู่ในฮุนไดไหมหรือว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป หลังจากอาการบาดเจ็บของน้องสองหายแล้วจะได้มาอยู่ฮุนไดอีกไหมหรือว่าจะไปอยู่ที่ไหนอันนั้นก็คือ การเวลาเท่านั้นครับที่จะเป็นคำตอบได้อย่างดี ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามรับชมกับพ่อใหญ่โนดครับพบกันใหม่กับพ่อใหญ่โนดได้ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ